สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอมีซีรีส์เรื่องใหม่มาสปอยให้ฟังกันอีกแล้วจ้า ซึ่งเรื่องนั้นก็คือ Business as Usual หรือแผนรักฉบับออฟฟิศนั่นเองจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มผู้ใสซื่ออย่างคิมมินจุนที่เผลอไปตกหลุมรักหนุ่มหล่อเจ้าเสน่ห์อย่างชเวจินฮวานทำให้เขาต้องอกหักดังเปาะพอถูกรักแรกนั้นสร้างบาดแผลในใจให้เต็มๆผ่านไปนานถึงแปดปีพวกเขากลับมาพบกันอีกครั้งในฐานะเพื่อนร่วมงาน มินจุนพยายามตีตัวออกห่างจากจินฮวานเพราะเขาไม่อยากตกหลุมพรางเสน่ห์ของคนเจ้าเล่ห์แบบนี้อีก แต่ยิ่งหนีก็ยิ่งได้ใกล้ชิด เพราะจินฮวานนั้นรุกจีบมินจุนแบบรัวๆ จนมินจุนนั้นไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองจะต้านทานเสน่ห์ของจินฮวานได้นานแค่ไหน ถ้าอยากรู้ว่ามินจุนจะใจอ่อนให้จินฮวานไหม ต้องไปคอยติดตามฟังสปอยกันต่อได้ในเรื่องเลยนะคะ แต่ก็เช่นเคยนะ ก่อนที่จะไปฟังสปอยกันนั้น อย่าลืมว่ากดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ มินจุนกับจินฮวานเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขาใช้เวลาช่วงมหาวิทยาลัยกันอย่างมีความสุข แต่แล้วสถานะเพื่อนของพวกเขาก็เปลี่ยนไปในคืนนี้ พอจู่ๆจินฮวานก็เอ่ยขึ้นมาก่อนว่าเขาอยากเลี้ยงแมว แล้วก็เชิญชวนให้มินจุนเป็นแมวที่แสนน่ารักให้กับเขา มินจุนที่แอบรักจินฮวานมานานเลยยอมทำตามความต้องการของจินฮวานทุกอย่าง ทำให้คืนนี้พวกเขาได้ใช้เวลาอันเร่าร้อนด้วยกัน และได้ก้าวข้ามเส้นคำว่าเพื่อนไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากได้ใช้เวลาร่วมกันมาทั้งคืน ทั้งคู่นั้นรู้สึกมีความสุขมาก พวกเขานั้นใช้เวลาด้วยกันอย่างนี้แทบทุกวัน เรียกได้ว่าตัวติดกันเลยก็ว่าได้ แต่แล้วคืนหนึ่งก็มีคนโทรมาหาจินฮวานกลางดึก จินฮวานแอบลุกขึ้นมารับสาย และพูดคุยกับเพื่อนคนนี้ถึงเรื่องของมินจุน ซึ่งมินจุนเองก็ไม่ได้หลับ และก็บังเอิญได้ยินทุกอย่างที่จินฮวานคุยกับเพื่อน ว่าที่ยอมคบด้วยเป็นเพราะว่าแค่สงสารเท่านั้น อีกอย่างเขาก็ไม่ได้คิดจะคบด้วยนานอยู่แล้ว มินจุนได้ยินก็เจ็บจี๊ดขึ้นมาในทันที เขาได้แต่ก้ำกลืนฝืนใจทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วก็ทำตัวปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เพราะอยากยืนยันให้แน่ใจว่าจินวานไม่ดีอย่างที่เขาได้ยินจริงๆหรือเปล่า พอได้ยินว่าจินวานจะออกไปหาเพื่อน เขาเลยแอบสะกดรอยตามไปห่างๆ และมินจุนก็เห็นชัดๆเต็มๆสองตา ว่าจินฮวานมาหาเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง แถมทั้งคู่ยังดูสนิทกันมากกว่าเพื่อนธรรมดาธรรมดาอีกด้วย มันเลยทำให้มินจุนมั่นใจ ว่าตัวเองถูกจินฮวานหลอกให้รักอย่างที่ได้ยินเมื่อคืนจริงๆ และมันก็ทำให้มินจุนนึกถึงคำพูดของจินฮวานที่บอกว่าอยากเลี้ยงแมว เพราะว่าแมวนั้นมันอยู่ได้ตามลำพังโดยที่ไม่ต้องดูแลมากมาย แถมพอกลับมาถึงที่บ้านก็เข้ามากอดออดอ้อนอยู่ข้างๆทั้งวัน คำพูดพวกนี้มันหมายถึงให้เขากลายเป็นไอ้โง่รออยู่ที่ห้องเฉยๆนี่เอง มินจุนโกรธมากรีบกลับไปเก็บข้าวของออกจากห้องทันที แถมไม่ลืมหยิบรูปสติกเกอร์ที่ถ่ายด้วยกันมาขยำทิ้งไปด้วย และนี่ก็ถือเป็นจุดจบของรักครั้งแรกที่เป็นปมฝังใจมินจุนไม่เคยลืม แปดปีต่อมา ตอนนี้มินจุนทำงานในสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง เขากับเพื่อนร่วมงานเข้ากันได้ดีมาก ถือเป็นทีมเวิร์กที่ perfect สุดๆ แถมมินจุนยังได้รับความไว้วางใจจากรองหัวหน้า ให้ช่วยดูแลโปรเจกต์หนังสือคู่มือความรักเล่มใหม่ของบริษัท ตอนแรกมินจุนก็ไม่อยากทำ เพราะเขานั้นไม่ถนัดเรื่องความรักสักเท่าไหร่ แต่พอหัวหน้าย้ำว่ามั่นใจในตัวเขา มินจุนก็ได้แต่ต้องรับปากว่าจะทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จ โดยมีเด็กฝึกงานอย่างจองจินซูคอยช่วยเป็นลูกมือให้ในโปรเจกต์นี้ ทุกอย่างดูสงบและราบรื่นไปได้ด้วยดี แต่จู่ๆฮยองจุนเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็โทรมาชวนให้ไปงานแต่งงานของเขา แถมพูดถึงจินฮวานว่าอยากให้มินจุนชวนมางานแต่งนี้ด้วยกัน เพราะสมัยเรียนเห็นว่าทั้งคู่สนิทกันมาก มินจุนรีบปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ติดต่อกับจินฮวานมานานแล้ว เพราะงั้นเขาคงชวนไปงานนี้ด้วยไม่ได้หรอก และมินจุนกลัวว่าจะไปเจอจินฮวานที่งานแต่ง เขาเลยส่งข้อความไปบอกเพื่อนว่าช่วงนี้งานยุ่งคงไปงานแต่งไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะโอนเงินไปช่วยค่างานแต่งแทนก็แล้วกัน มินจุนคิดว่าปฏิเสธเพื่อนไปแล้วเรื่องก็คงจะจบ แต่มันกลับไม่ใช่เลย เพราะคืนนั้นเขาเก็บเรื่องของจินฮวานไปฝัน ว่าในวันนั้นจินฮวานพูดจาดูถูกและทำร้ายจิตใจเขามากมาย แถมยังยืนยิ้มเยาะอย่างชอบอกชอบใจที่สามารถปั่นหัวเขาได้ เท่านั้นยังไม่พอยังโชว์จูบกับผู้ชายคนอื่นต่อหน้าต่อตาของเขาอีก มินจุนเจ็บจนทนไม่ไหวสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันทีทำให้วันนี้ทั้งวันมินจุนอารมณ์ขุ่นมัวไปหมด ขนาดตอนไปทำงานยังตาลายเห็นจินฮวานอยู่แถวนั้นตลอด มินจุนเซ็งสุดๆที่อุตส่าห์ลืมคนคนนี้ไปได้แล้วแท้ๆแต่พอได้ยินชื่อทีไรเขาก็เก็บเอามาคิดมากทุกที มินจุนทำอะไรไม่ได้นอกจากคิดในแง่ดีว่าเดี๋ยวก็คงลืมๆมันไปเองละมั้ง แต่พอมาถึงที่ทำงานเขารู้สึกแปลกๆเพราะมีบุคคลปริศนาคุยกับรองหัวหน้าอยู่ที่ห้องประชุม เขารู้สึกคุ้นแผ่นหลังนี้ยังไงก็ไม่รู้ แต่คิดว่าคงไม่เกี่ยวกับตัวเองเลยไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ แต่จู่ๆรองหัวหน้ากลับส่งข้อความมาเรียกเขาไปที่ห้องประชุม มินจุนที่กำลังวุ่นๆกับการตามทวงงานจินซูอยู่ก็เซ็งหนัก เพราะยังเคลียร์งานเก่าไม่เสร็จ ดูท่าว่าจะมีงานใหม่มาเพิ่มอีกแล้ว แต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่มินจุนคิด เพราะรองหัวหน้าไม่ได้มาสั่งงานใหม่ เขาแค่อยากแนะนำคนคนหนึ่งที่มาร่วมงานกับมินจุนก็เท่านั้น ซึ่งคนคนนี้ก็คือชเวจินฮวาน อดีตรักแรกอันแสนมืดมนของมินจุนนั่นเอง มินจุนเห็นว่าเป็นใครก็อึ้งไปเลย เพราะคิดไม่ถึงว่าจะได้มาเจอคนที่ไม่อยากเจอมากที่สุดที่นี่ แต่จินฮวานกลับชอบอกชอบใจเขายิ้มกริ่มสุดๆที่วันนี้ได้กลับมาเจอมินจุนอีกครั้ง ทางฝั่งหัวหน้าที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็รีบแนะนำทั้งคู่ให้รู้จักกัน แต่พอเห็นท่าทางของจินฮวานกับมินจุนที่ยืนนิ่งไม่ยอมพูดจาก็รู้สึกแปลกใจ รองหัวหน้าเลยถามว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า หรือว่าพวกคุณรู้จักกันมาก่อนหรอ มินจุนก็ตอบไปตามตรงว่าเคยเรียนปรับพื้นฐานด้วยกันที่มอนะครับ จินวานก็รีบเสริมว่าถึงแม้จะไปเรียนต่อต่างประเทศกลางคัน แต่ช่วงที่เรียนอยู่ที่นี่ก็ได้เจอกับมินจุนที่ห้องเรียนบ่อยๆ พร้อมกับรีบยื่นมือออกไปทักทายมินจุนอย่างเป็นมิตร มินจุนไม่อยากเสียมารยาทเลยยอมจับมือพอเป็นพิธี พอทักทายกันเสร็จแล้วก็รีบดึงมือออกอย่างไว รองหัวหน้าก็ดีกระดาษสุดๆที่รู้ว่าทั้งคู่นี้รู้จักกันมาก่อนเลยเสนอว่าถ้าจบโปรเจกต์แล้วต้องกินเลี้ยงกันสักหน่อยแล้วล่ะจินฮวานก็ไม่ขัดเขายินดีไปด้วยอยู่แล้วหลังรองหัวหน้าออกไปจากห้องประชุมแล้วจินฮวานเลยกล้าพูดว่าแปดปีแล้วสินะที่พวกเราไม่ได้เจอกันนายยังคงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยนะมินจุนมินจุนก็ตอบไปตามมารยาทว่านายเองก็ไม่เปลี่ยนไปเหมือนกันแต่ในใจเขากลับคิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปแล้วเขาไม่ใช่มินจุนคนเดิมที่ถูกจินฮวานหลอกใช้ได้อีกแล้วล่ะส่วนจินฮวานได้แต่ยิ้มตอบรับและไม่รู้ว่าในใจของเขากำลังคิดอะไรอยู่หลังออกมาจากห้องประชุมมินจุนก็อาการไม่ค่อยจะดีเพราะเมื่อคืนนี้เขานอนไม่ค่อยหลับบวกกับคิดมากเรื่องของจินฮวานเลยทำให้เขามีอาการไข้ขึ้นเล็กน้อยเพื่อนๆในออฟฟิศต่างก็เป็นห่วงอยากให้มินจุนกลับไปนอนพักผ่อนที่บ้านแต่มินจุนไม่อยากทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยฝืนทนทำงานต่อไปจินฮวานได้ยินก็แอบมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเพราะเขายังไม่กล้าเข้าไปพูดกับมินจุนตรงๆเลยแอบส่งเมลไปถามมินจุนว่าโอเคหรือเปล่ามินจุนเห็นเมลก็ไม่อยากตอบเลยทำทีเป็นไม่สนใจซึ่งระหว่างนั้นจินซูก็เข้ามาคุยเรื่องงานพร้อมถามมินจุนว่าจบมาจากมอเดียวกับจินฮวานใช่หรือเปล่าพอดูจากบุคลิกแล้วสมัยเรียนจินฮวานคงฮอตน่าดูมินจุนไม่ค่อยอยากคุยเรื่องจินฮวานสักเท่าไหร่เลยตอบพอเป็นพิธีว่าคงจะฮอตมากละมั้งและย้ำกับจินซูว่าใกล้ได้เวลาประชุมแล้วเตรียมตัวให้พร้อมเถอะครับหลังจากจินซูกลับไปทำงานแล้วมินจุนเลยแอบพักสายตาสักหน่อยจินฮวานที่หันมาเห็นพอดีเลยเข้ามาคุยด้วยบอกว่าใกล้ได้เวลาประชุมแล้วนะครับมินจุนสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจเพราะไม่คิดว่าจินฮวานจะเข้ามาชวนคุยด้วยแบบนี้จินฮวานบอกให้มินจุนหัดดูข้อความบ้างเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องงานทั้งนั้นเลยนะมินจุนเซ็งสุดๆที่ต้องมาทำงานกับคนที่ตัวเองเกลียดขี้หน้าแบบนี้พอถึงเวลาประชุมจินฮวานกับมินจุนที่มาถึงก่อนก็ได้มีเวลาคุยกันทั้งคู่ต่างจิกกัดกันไปมาต่างคนก็ต่างไม่ยอมถอยให้กันโชคดีที่จินซูเข้ามาเสิร์ฟกาแฟให้ก่อนไม่งั้นพวกเขาคงได้ด่ากันมากกว่านี้แน่ๆหลังจากทุกคนมาคบกันแล้วมินจุนก็ present แผนงานการทำหนังสือคู่มือความรักให้กับทุกคนในโปรเจกต์ได้ฟังจินฮวานที่นั่งฟังการ present จนจบก็สงสัยว่าความรักมันจำเป็นต้องมีคู่มือจริงๆหรอมินจุนก็ตอบว่าสำหรับคนที่คิดว่าความรักมันเป็นเรื่องยากเขาก็คงอยากได้คนนำทางให้ซึ่งตัวเขาเองก็เห็นด้วยกับความคิดแบบนี้จินฮวานได้ยินคำตอบก็ไม่ได้พูดอะไรอีกส่วนมินจุนแอบคิดในใจว่าตัวเขาเองเคยตกเป็นเบี้ยล่างของความรักมาก่อนเพราะงั้นเขาก็ไม่อยากกลับไปเจ็บเหมือนเดิมอีกแล้วพอเมื่อแปดปีก่อนตอนที่เขายังเป็นมินจุนผู้ใส่ซื่อยังไม่รู้เท่าทันคนที่เข้ามาหลอกทำให้ตัวเองกลายเป็นไอ้โง่ในสายตาของคนอื่นอยู่เสมอจนกระทั่งเขาได้เจอกับจินฮวานทุกอย่างในชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปเพราะจินฮวานเป็นคนแรกที่กล้าเข้ามาทักเขาก่อนเขารู้สึกดีใจที่มีคนไม่มองข้ามเขาอยู่เหมือนกันและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มสนิทกับจินฮวานมากๆเพราะว่าจินฮวานเป็นคนที่ friendly และพูดคุยเก่งทำให้มินจุนรู้สึกผ่อนคลายและสนิทใจกันได้อย่างรวดเร็ว ทั้งคู่สนิทกันมากถึงขนาดแอบไปปิกนิกกินมื้อเที่ยงด้วยกันตามลำพังแต่เพราะจินฮวานเป็นคนที่ฮอตมากๆในหมู่เพื่อนเลยมีเพื่อนๆตามตัวเขากันทั้งนั้นแต่จินฮวานกลับอยากอยู่กับมินจุนเขาไม่อยากไปหาเพื่อนคนอื่นมินจุนไม่อยากให้จินฮวานผิดใจกับกลุ่มเพื่อนเขาเลยยอมตามไปหาเพื่อนคนอื่นพร้อมกันกับจินฮวานจินฮวานได้ยินก็ดีใจมากที่มินจุนยอมไปรวมกลุ่มกับเขาถึงแม้ว่าในใจลึกของมินจุนจะไม่อยากไปเลยก็ตามแต่ถ้าเพื่อจินฮวานแล้วก็แค่นี้เขาฝืนใจทำให้ได้อยู่แล้วพอมาถึงที่ร้านทุกคนรุมแขวะจินฮวานกันใหญ่ว่าถ้าอูยอกไม่โทรไปตามจิกก็คงไม่มาใช่ไหมเนี่ยจินฮวานไม่สนใจรีบแนะนำมินจุนให้เพื่อนๆได้รู้จักเพื่อนก็ยินดีต้อนรับมินจุนกันอย่างดีอูฮยอกหมั่นไส้รีบแขวะจินฮวานว่าพูดคำว่ามินจุนของเรามันไม่เกินเบอร์ไปหน่อยหรือไงเพื่อนคนอื่นก็รีบเสริมว่ามินจุนห้ามเชื่อใจจินฮวานเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นนายได้ถูกหักหลังแน่นอนจินฮวานด่ากาดว่าอย่ามาปากมากได้ไหมมินจุนน่ะต่างกับพวกเองลิบลับเลยเว้ยมินจุนก็สงสัยว่าที่เพื่อนในกลุ่มพูดมันหมายความว่ายังไงกันแน่พอเห็นจินฮวานดูสนิทสนมกับอูฮยอกมากกว่าคนอื่นๆมันก็ทำให้มินจุนเริ่มสงสัยว่าสองคนนี้มี something กันอยู่หรือเปล่าและยิ่งเพื่อนๆในกลุ่มพูดแซวว่าอูฮยอกกับจินวานดูเหมือนคนที่แอบคบกันอยู่เลยมันก็ยิ่งทำให้มินจุนรู้สึกไม่ดีเพราะลึกๆแล้วเขาแอบรู้สึกกับจินฮวานมากกว่าเพื่อนนั่นเองหลังจากปาร์ตี้กันเสร็จมินจุนก็ยังไม่หายสงสัยเลยคิดจะส่งข้อความไปถามจินฮวานตรงๆว่าเป็นอะไรกับอูฮยอกกันแน่แต่คิดไปคิดมาก็ไม่กล้าพิมพ์ส่งไปเพราะตอนนี้พวกเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันมินจุนเลยเปลี่ยนวิธีมาเป็น search หาข้อมูลแทนโดยการพิมพ์ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าฝ่ายตรงข้ามมาอ่อยเราหรือเปล่าซึ่งข้อมูลที่ search มาข้อแรกก็คือให้สังเกตว่าคนนั้นพยายามแตะต้องตัวเราตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรือเปล่าถ้าทำก็แสดงว่าเขาคนนั้นมีเจตนาเป็นอย่างอื่นข้อถัดมาถ้าระหว่างอยู่กับเพื่อนคนคนนั้นไม่ได้ติดต่อมาหาเราเลยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้สำคัญกับคนนั้นมากพอต้องตรวจสอบให้ดีว่าคนนั้นดีกับคุณแค่คนเดียวหรือเปล่าถ้าเขาทำดีกับทุกคนก็มีโอกาสสูงที่คุณจะไม่ใช่คนพิเศษสำหรับคนคนนั้นเพราะงั้นคุณอย่าเข้าใจผิดไปเองโดยเด็ดขาดพอได้อ่านข้อมูลมาทั้งหมดมินจุนก็เริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างที่จินฮวานทำกับตัวเองเป็นแค่การทำกับเพื่อนธรรมดาธรรมดาเท่านั้นดังนั้นในตอนนี้เขาจะไม่หลงผิดคิดไปเองเหมือนในอดีตอีกเด็ดขาดเขาจะทำแค่ในสิ่งที่จำเป็นต้องทำเท่านั้นแต่ก่อนออกจากห้องประชุมจินฮวานกลับรั้งตัวมินจุนเอาไว้มินจุนรีบเบรกว่าติดต่อมาเฉพาะเรื่องงานได้ไหมครับจินฮวานไม่สะทกสะท้านขอเบอร์มินจุนอย่างหน้าด้านๆมินจุนเริ่มหงุดหงิดว่าจะมาขอเบอร์เขาไปทำไมจินฮวานรีบอธิบายว่าอยากให้มินจุนเป็นคนให้เบอร์กับเขาด้วยตัวเองเพราะมินจุนเปลี่ยนเบอร์ไปนานแล้วอีกอย่างตอนนี้พวกเราก็ทำงานด้วยกันก็ควรจะสนิทกันไว้นะมินจุนไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเลยยอมให้เบอร์ไปตามหน้าที่พอคิดว่าคงติดต่อกันแค่เรื่องงานก็เท่านั้นล่ะส่วนจินฮวานก็ยิ้มกริ่มสุดๆที่มินจุนยอมให้เบอร์ใหม่กับเขาสักทีและก็ไม่ลืมย้ำว่าเดี๋ยวจะติดต่อไปหานะ หลังจากจินฮวานออกไปจากห้องประชุมเขาก็ยิงเบอร์มาหามินจุนพอมินจุนเห็นเบอร์ก็รู้ได้ในทันทีว่าจินฮวานไม่เคยเปลี่ยนเบอร์เลยเขาได้แต่สงสัยว่าจินฮวานทำแบบนี้เพราะต้องการอะไรจากเขากันแน่มินจุนไม่อยากฟุ้งซ่านเรื่องจินฮวานอีกเลยรีบทำงานให้ยุ่งๆเข้าไว้จะได้ไม่มีเวลามาคิดเรื่องเหลวไหลพวกนี้อีกแต่จู่ๆจินฮวานก็โทรมาหามินจุนคิดว่าเป็นเรื่องงานเลยยอมกดรับสายแต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่คิดพอจินฮวานชวนให้มินจุนไปกินข้าวเย็นด้วยกันมินจุนรู้สึกว่าเมื่อได้ยินเสียงจินฮวานพูดอยู่ใกล้ๆเขาเลยหันกลับไปมองดูแล้วก็พบว่าจินฮวานยืนรอเขาอยู่ที่ด้านหลังจริงๆด้วยจินฮวานรีบเดินเข้ามาหามินจุนบอกว่าพวกเราไม่ได้เจอกันมาตั้งแปดปีเลยนะไปกินข้าวด้วยกันเถอะมินจุนอารมณ์บ่อจอยสุดๆแอบคิดในใจว่าจะหลุดพ้นจากรักแรกที่แสนน่าเบื่ออย่างจินฮวานได้เมื่อไหร่เนี่ยมินจุนไม่อยากให้เรื่องมันคลาคสังเลยยอมไปกินข้าวด้วยพวกเขาไม่ได้คุยกันแบบนี้มานานมากแล้วจินฮวานเลยหาเรื่องคุยกับมินจุนโดยเอาเรื่องงานมาอ้างมินจุนก็ตอบไปตามมารยาทว่างานบริษัทมันไม่สนุกอย่างที่คิดหรอกจินฮวานรีบพูดเสริมว่าคงเหนื่อยเพราะรองหัวหน้าใช่ไหมล่ะแต่นั่นดูจู้จี้จุกจิกและหัวโบราณด้วยสิมินจุนก็ตอบแบบขอไปทีว่าเขาชินแล้วล่ะจินฮวานหาเรื่องชวนคุยต่อถามว่าสบายดีไหมตอนนี้กำลังคบกับใครอยู่หรือเปล่ามินจุนตอบไปตามตรงว่าไม่มีแฟนและก็ไม่คิดจะคบกับใครทั้งนั้นจินฮวานรู้สึกโล่งใจเพราะถ้ามินจุนมีแฟนการออกมากินข้าวกับผู้ชายคนอื่นแบบนี้คงไม่ดีสักเท่าไหร่มินจุนปีแตกสวนกลับไปว่าถ้ามีแฟนก็คงไม่มาอยู่แล้วเพราะการนอกใจมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำจินฮวานถามต่อว่ามินจุนไม่อยากรู้เรื่องเขาบ้างเลยเหรอมินจุนตอบอย่างไร้เยื่อใยว่าใช้ชีวิตให้รอดไปวันๆก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วจะไปสนใจเรื่องของคนอื่นทำไมจินฮวานอึ้งไปเลยไม่คิดว่ามินจุนจะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้มินจุนไม่ชอบใจที่จินฮวานชอบพูดเหมือนหยั่งเชิงเขาอยู่ตลอดเพราะว่ามันไม่ตลกเลยสักนิดเดียวจินฮวานพูดขึ้นมาลอยๆว่ามินจุนเองก็ถนัดพูดหยั่งเชิงเหมือนกันนี่มินจุนไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองว่าเขานี่นะจะเป็นคนแบบนั้นจินฮวานอยากรู้ว่าอะไรทำให้มินจุนเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้เพราะเขายังจำครั้งแรกที่เจอมินจุนได้เป็นอย่างดีตอนนั้นมินจุนสะดุดตาเขามากๆมากจนเขาไม่อาจละสายตาไปจากมินจุนได้แต่โชคไม่ดีที่ตอนนั้นพลาดโอกาสได้ทำความรู้จักกับมินจุนจนบังเอิญได้มาเจอกันอีกครั้งที่มหาวิทยาลัยเขาจำได้แม่นว่ามินจุนคือคนที่บาร์ในคืนนั้นเขาไม่อยากพลาดโอกาสในการทำความรู้จักมินจุนอีกเลยหาโอกาสเข้าไปตีสนิทกับมินจุนจนในที่สุดเขาก็สามารถเป็นเพื่อนกับมินจุนได้สำเร็จด้วยความ friendly บวกกับความช่างจ้อของจินฮวานทำให้พวกเขาสนิทกันได้อย่างรวดเร็วแต่มินจุนกลับไม่รู้ตัวว่าจินฮวานแอบชอบตัวเองอยู่เหมือนกันจินฮวานนั้นใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของมินจุนตลอดพอเห็นมินจุนชอบมองตุ๊กตาคู่สุดน่ารักเขาก็อยากหามาให้มินจุนใส่บ้างซึ่งจินฮวานชอบมินจุนถึงขนาดที่แอบเอาชื่อของตัวเองกับมินจุนไปดูดวงสมพงษ์ในแอปพอผลออกมาบอกว่าดวงไม่สมพงษ์กันแถมยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหนีไปอีกจินฮวานถึงกับเซ็งที่อะไรๆก็ไม่เป็นใจเลยสักอย่างอูฮยอกเห็นจินฮวานกำลังงุนง่านทำอะไรบางอย่างพอเห็นเพื่อนกำลังดูดวงสมพงษ์เลยได้โอกาสแซวว่าฉันรู้นะว่านายชอบใครอยู่จินฮวานทำทีเป็นไม่สนใจ เพราะคิดว่าอูฮยอกขี้โม้ไปอย่างนั้นแหละแต่อูฮยอกดันรู้จริงเพราะเขาพูดชื่อมินจุนออกมาตรงๆทำเอาจินฮวานรีบปิดปากอูฮยอกแทบไม่ทันและไล่ให้อูฮยอกออกไปคุยกันที่นอกร้านเพราะเขากลัวว่ามินจุนกับเพื่อนคนอื่นจะได้ยินเรื่องนี้แต่จินฮวานกลับไม่รู้ตัวว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มินจุนเข้าใจผิดเพราะตอนนั้นเขาเอาแต่คิดหาคนปรึกษาเรื่องมินจุนเท่านั้นและไหนๆอูฮยอกก็รู้แล้วว่าเขาชอบใครเลยเอาเรื่องมินจุนมาปรึกษาว่าจะทำยังไงต่อไปดีอูฮยอกแนะนำว่าถ้าการสารภาพรักมันยากงั้นก็รวบลัดไปเลยดีวะเพื่อนอย่างเช่นจับมินจุนเข้ามาจูบไปเลยก็ได้พอได้จูบกันแล้วเดี๋ยวพวกนายก็ได้คบกันเองนั่นล่ะจินฮวานที่เพิ่งเคยชอบใครเป็นครั้งแรกเลยถามเพื่อความแน่ใจว่าทำแบบนี้มันจะ work หรือวะอูฮยอกหัวจะปวดแขวะเพื่อนไปว่ามันก็ดีกว่าเอ็งเอาชื่อไปดูดวงสมพงษ์ในแอปละวะจินฮวานอายจนพูดไม่ออกเพราะเขาไม่เคยชอบใครมาก่อนนี่หว่าอูฮยอกแนะนำว่าให้หาจังหวะและบรรยากาศดีๆจากนั้นก็จับจูบไปเลยแบบนี้เข้าใจปะจินฮวานเป็นมือใหม่หัดรักเลยยอมทำตามที่อูฮยอกแนะนำแต่ก่อนกลับบ้านจินฮวานไม่ลืมแวะมาคีบตุ๊กตาคู่รักที่มินจุนอยากได้เขาตั้งอกตั้งใจคีบตุ๊กตาสุดๆจนไม่มีเวลาดูโทรศัพท์ว่ามินจุนนั้นส่งข้อความมาหาและนี่ก็เป็นการสะสมความเข้าใจผิดระหว่างมินจุนกับจินฮวานเข้าไปอีกแต่จินฮวานที่ไม่รู้ตัวก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนเดิมและก็ไม่ลืมทำตามแผนที่อูฮยอกแนะนำโดยการชวนมินจุนไปนั่งปิกนิกทำการบ้านด้วยกันที่ริมแม่น้ำท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ตกยามเย็นระหว่างนั้นจินฮวานชวนมินจุนพูดคุยสัพเพเหระมากมายจนเขาสามารถบิ้วให้บรรยากาศเป็นใจจนได้เขารู้ได้ในทันทีว่าจังหวะนี้ล่ะที่เหมาะจะเข้าไปจูบมินจุนมากที่สุดและในที่สุดจินฮวานก็ทำตามที่อูยอกแนะนำได้สำเร็จหลังจากจูบกันไปในวันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วทุกๆวันได้ไปเดินเที่ยวเล่นและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพวกเขาอยากให้ช่วงเวลาเหล่านี้คงอยู่ไปอีกนานๆเลยล่ะจินฮวานคิดว่าหลังจากจูบกันแล้วเขากับมินจุนได้คบเป็นแฟนกันที่เรียบร้อยแต่เขาดันลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการคบกันก็คือการสารภาพรักมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเปราะบางมากกว่าที่คิดเอาไว้พอมินจุนได้ยินจินฮวานแอบคุยโทรศัพท์กับเพื่อนและยิ่งไปเห็นจินฮวานสนิทสนมกับอูฮยอกหลังจากที่นอนกับตัวเองมามันยิ่งตอกย้ำให้มินจุนเข้าใจผิดว่าเขามีค่าเป็นแค่คู่นอนไม่ใช่คู่รักของจินฮวานจนมาถึงปัจจุบันนี้จินฮวานก็ยังไม่รู้ว่าอะไรทำให้พวกเขาต้องกลายมาเป็นอย่างทุกวันนี้เขายังคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ถูกทิ้งอยู่เลยแต่มินจุนก็คิดว่าตัวเองถูกทิ้งเช่นกันโดยเฉพาะเรื่องของอูฮยอกทำให้เขามั่นใจว่าทุกอย่างที่เขาคิดมันถูกต้องจินฮวานอธิบายว่าอูฮยอกเป็นแค่เพื่อนของเขาเท่านั้นแต่มินจุนไม่เชื่อเขามั่นใจว่าตอนนั้นจินฮวานต้องแอบคบกับอูฮยอกอยู่แน่ๆจินฮวานของขึ้นบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไงอูฮยอกน่ะเป็นเพื่อนที่ให้คำปรึกษาเรื่องความรักเพราะอูฮยอกเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเขาชอบมินจุนอยู่ มินจุนหน้าชาไปเลย ไม่คิดว่าเรื่องที่ฝังใจมาตลอดมันจะผิดทั้งหมด จินฮวานรีบอธิบายเพิ่มว่าตอนนี้อูฮยอกกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงที่อยู่ทีมเดียวกับมินจุนที่บริษัทไง เพราะงั้นอูฮยอกจะเคยคบกับเขาได้ยังไงกันล่ะ มินจุนไม่รู้ว่าจะแก้ตัวยังไง เพราะเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เขาไม่กล้าจะสู้หน้าจินฮวานอีกเลยจะเดินหนี จินฮวานรั้งตัวมินจุนเอาไว้ แต่มินจุนยังไม่พร้อมที่จะคุยกับจินฮวานในตอนนี้เลยรีบเดินหนีไป จินฮวานเจ็บใจมาก ไม่คิดเลยว่าเขากับมินจุนจะเข้าใจผิดกันมานานมากขนาดนี้ ส่วนมินจุนหลังจากเดินหนีออกมา เขาเดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย เขาไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาเรื่องไหนมันเรื่องจริง หรือว่าเรื่องไหนมันเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ ระหว่างนั้นจินฮวานก็วิ่งตามมินจุนมาทันพอดี มินจุนไม่เข้าใจตัวเอง ทั้งๆที่ตอนนี้เขาโตเป็นผู้ใหญ่มากแล้ว แต่ทำไมเวลาอยู่ต่อหน้าจินฮวาน เขากลับไปเป็นมินจุนคนเดิมกันนะ จินฮวานเข้าไปกอดปลอบมินจุนอย่างอ่อนโยน พร้อมบอกว่าทั้งๆที่พวกเราเคยผ่านอดีตด้วยกันมา แต่ทำไมถึงมีความทรงจำที่แตกต่างกันมากขนาดนี้นะ จนตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าพวกเขาจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กันอีกได้หรือเปล่า เรื่องราวในตอนนี้กำลังเข้มข้นสุดๆ จินฮวานจะสามารถกลับมาคืนดีกับมินจุนได้เหมือนเดิมไหม ถ้าอยากรู้แล้วก็เพื่อนๆต้องติดตามได้ในตอนต่อไปนะคะ